สวัสดีครับ ผม ตี๋ใหญ่บ้านโคกครับมื้อนี้ที่มานาครับมื้อนี้ มาหาก้นปูกันครับ <coughs> ไปเบิ่งว่า มื้อนี้เขาก้นปูจะได้ หลายบันไดครับ ก้นปูไปอ้อม ไปครับ ไปครับ มื้อนี้ไปก้นปูครับ นางเอกกับพระเอกน้อยเป็นที่เดียว นี่ฮะ นี่ครับ สองตัวครับ เขาเขาก็ เกี่ยวแล้วไปกดปู
ไฟขาดอ่ะ
มันอะไรกับน้ำกรด
ไปไปทางไหน
ทางไหน เอา ไปครับพระเอกน้อยน้ำหนาแล้ว
ไปฟ้องหน้า
ไป เลย โอ้ครับเดี๋ยวเขา หาเกี่ยวไหมไหม โอ้ครับ ฝ่ายนี่ ป่าเริ่มรู้ได้ว่าป่ากันครับ เห็นแล้ว พระเอกน้อยน้ำหนาแล้ว ไป ไปครับหาหูปูกันบัดนี้ โอ้ยแห้งแต่ว่า
แล้วก็ต่อเสียงออกมาอีกแล้วหูนึง เนี่ย
ที่แห้งเสีย โอ้ ห้อยคนกลหลายแล้ว
บ่บังดู
เอา อีกน้อยพอแล้ว
บ่ดูบักละ นี่บ่
คือมันว่าเลย
มึงแม่สิกดให้
ถ้าเป็นหูใหญ่ๆแสดงว่าตัวผู้ แม่จะอัด
มือออก
ไม่เห็น
ที่ไหน
มันต้องเลิกๆสิ
ปะเถอะ
โอ้แม่อุด ตันหูมันสิ
เด่นเด่นเด่นมาแล้ว
เห็นบ่
มาแล้ว
อย่า ตัวน้อย
รับหัวมันดิ
ตัวน้อยออกมา
ตัวน้อยแฮะ
เอาเอะ
<laughs> มีคนลงหูมาคนละตัวบ้าง
ที่ตัวหน่อยเถอะ
ต้มต้มขี่ไก่โปน อย่าหูบอกไงอ่ะ
เยอะอีกละ เนี่ยคือตัวอีปูหน่อยตัวเนี่ย
คนหุ่นมันโดนคนละบน
คุดสองหัวกับแม่นะ คนไหนบ่
เดี๋ยวเอาเสียงออกก่อน
ใส่อุทูมันซะ
นี่ งานคน
เยอะมาสิ
นั่งอีก อีกกันนั่งอีกนี่ ใช่ปะ
เดี๋ยวจะหาอยู่ ได้อยู่วะ
มันดู
น้องแม่บังดู
เนี่ย
มันมีแต่หินแม่แม่
โอ้มันอยู่ได้บ่หันนะ
ตกเตี้ย อย่าหาก่อน
ผลงานครับโอ้ ตัวให้คนคนเต็มอยู่ครับนี่ ตัวให้คนขุด เดี๋ยวหาหูปูอีกครับ
พ่อหาหูปูให้เด้อ
คุณไปเสียปีบ เอาเฮ็ดจะบ่ดี
พ่อต้องเหยียบตัวเมียโตโตที่พ่อเหยียบว่าไง
กดปูครับเอาไปปนครับ
สามหกตัวเนี่ย
โอ้โหนั่นก็นั่น
ได้บ่ล่ะ
โอ้โหไงก่อน
ผมคนยังไม่ได้เลย ผมคนบ่อันครับ ช่วยจับมันไป
กับวิถีอีสาน ขุดปูกินปูกินปลาครับย่ำเลี้ยง
ได้เมีย คือได้คือบ่ได้เนี่ย
หาหูเลิกลงไปอีกส่วน
ทุนพระเอกน้อยก็ขุดอยู่รู้ได้ว่าไร <laughs> นั่งเอกก็ขุดอยู่
ว่าซับมัน ซับมันล่ะ ซับซับปู
ได้เลยเตี้ย
เห็นหุ้นบนเหรอ
เห็น ก็ไม่เห็นโต
อ๋อ
เนี่ย
มันสีเมียจ้ะ
สิกินมาได้วันเนี่ย
เจอโตมันแล้วก่อน
ไหน
เนี่ยมันอันอยู่เนี่ย
เห็นอ่านอีกแล้ว
<laughs>
ว่าโตมันอัน
ดูพระเอกน้อย
แม่เสียงซับอ่ะแสดงว่าโตพอโตมันแล้ว โอ้ย
ผู้แม่ที่พ่อขอเจอ
พระเอกน้อยได้แล้ว พระเอกดูได้แล้วได้ไป ใส่
เสียเสียงปวดปวดอยู่เปียก
เสียงกว้างๆเขาได้ไหม
ให้พ่อ ให้พ่ออันอันคนดู
ตัวก็มันดูแต่
ภาษาบลูกซับตูมันซะ
งั้นน่ะ
น่ะ
เรา
หากินไปเลย
<laughs>
ตัวสิได้โกมันเนี่ย
จกเอาหาดีๆ
หูบอกเลิกเลยนี่ก็หูลงตัวเนี่ย
ไปจากตัวสองตัวก็
ไหนบ่ นี่ก็หูหนึ่ง
ยก
เห็นกามมันแล้วเห็นกามมันแล้ว
จับมา เดี๋ยวจบโชว์
ฟังเสียงอยู่ ฟังเสียงมันหมุนมาเหรอ เฮ้ย
ก็ออกมา
เอกไม่คนอยู่
ตัวคิดได้
<laughs>
ตัวคิดได้เอือ
รุ่นกันครับรุ่นกันครับไหน แมน แมน เจอไหม รุ่นกันครับไปได้ปะ รุ่นครับรุ่น ตอนนี้รุ่นยังหนักนะ
เออ
ดูสีหน้า ว่าไงครับ เอาครับ
เอ้ย
จับโอ้ยมันสับอะ
หมุน
มุนปุยปุยเลย
เพิ่งมาเองเขาจุกละ เอา
นี่เด้ หูอีกหูหนึ่งเหรอ
เออแม่เห็นอยู่สิกลนี่ก็หูหนึ่งแม่นบ่ สิปูหน่อย
ใช้ไปหักขาโอ้ย
เพียง กินขาไปก่อน
เออ
มาจุกมา ขุดเรื่องกวงๆนี่
ช่วยใส่กินเทละตัว แม่น้ำไว้เนี่ย
ครับรุ่นพระเอกน้อยเขา
อืม
เออ
รุ่นพระเอกน้อยเขา
นี่ตัวไงโอ้ยตายเบิด
ใช่ สู้สู้เดี๋ยวจับ จับยก ได้แล้วครับหนึ่งตัว
น้องแม่สิกลตัวหนึ่ง
เฮ็ดปลาแดก
นี่มันตัวใหญ่หรือตัวหน่อยเนี่ย
อันนี้ เอาขึ้นนี่เบื้องเดือนนี้
หัวน้อยๆบ่เอามันเป็นหัวน้อย
บ่ ตัวใหญ่เสีย
หมดนี่
ต้องหาหัวตามให้ได้นะครับ
เอาอีก
ปลา
กดติดตามให้ด้วยนะครับ
<laughs>